จากพันล้านเนี่ยเรากะว่าเสร็จต่อไปคือหมื่นหรือแสนอีก5าปีข้างหน้านียเราจะเป็นธุรกิจหมื่นล้านทุกๆคนนะครับไปที่ผมมาถึงที่วันนี้เนี่ยมันมีอะไรให้ผมดูบ้างใช่ไหมครับครับผู้ที่มีความรู้สึกว่าบางคนบางคนเขาอ็มเอ็มเนี่ยมันคือเอาเปคนครับล้วผมก็อยากให้คุณหมอแชร์ด้วยว่าเอ๊ะให้มันตายยังไงจากที่คนเข้าใจธุรกิจของเราเนี่ยเริ่มต้นอย่างง่ายๆโดยที่เนี่ยคนที่เห็นโอกาสของธุรกิจ แล้วตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเราเข้าใจธุรกิจเราเข้าใจนักธุรกิจและเราก็บริหารเป็นส่วนที่2ก็คือเรามีจุดเด่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนในตลาดได้นี่เป็นเรื่องที่2เรื่องที่3เนี่ยเป็นในเรื่องของสาขาของเราเนี่ยที่เราลงทุนด้วยเงินทุนของเราเองและเราพัฒนาสาข,ขาของเราอย่างต่อนเนื่องและในหนึ่งสาขาเนี่ยมันก็ฟูลออฟชั่นอย่างที่คุณผูดีเห็นก็เป็นพีเอ็นพีเป็นเซอร์วิสเซ็นเตอร์แล้วก็จะเป็นเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ด้วยนะครับถ้าเกิดเราสามารถพั เข้าใจในนุกปิดนี้สุดท้ายเขาสามารถประสบความสำเร็จได้ชื่มอมาจากไหน s ั c c s s s m a l s s u c c s s s Mall เนี่ยมาจากหลักในการตั้งนโดยที่คิดว่ามันรู้เราทุกคนเนี่ยต้องการเนี่ยความสำเร็จที่เพิ่มมากขึ้นเดี้ยวเววาวที่วูดียังเห็นนมันก็คือมันมี Product ถูกต้องต้องมี product และมันมีเครือข่ายมีเครือข่ายที่เนี้ยมี Network เน็ตเวิร์กที่นำโปรดักต์ออกไปเนี่ย ให้ถึงมือของผู้บริโภคครับเราก็ถือว่าสร้างเน็ตเวิร์กของผู้บริโภคขึ้นมาเราต้องสร้างคนธุรกิจนี้สร้างสร้างคนหรือเราต้องสร้างผล c t ที่ดีมันยังไงมันต้องหลายองค์ประกอบด้วยกันต้องมี d u c t ที่ดีนะครับต้องมีเน็ตเวิร์กที่ดีคนที่อยู่ในเน็ตเวิร์กนี้ก็ต้องมีค่านิยมที่ถูกต้องมีวธารมองค์กรที่ถูกต้องแล้วต้องมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจนี้อย่างลึกซึ้งนี่คือจากล้านกลายเป็นพันล้านถูกต้องเพราะนี่เลยภายในสองปีถูกต้องนะครับภายในภายในสองปีกว่าเพราะคนและผลิตมันขับเคล ละะะบบบบบบกกอาารรรรสสนนนนัันนุคที่เเป็บบขงาจากผลสํารวจเหตุผลที่ลูกจ้างอยากเปลี่ยนงานมากที่สุดก็คือไม่พอใจกับเงินเดือนมากถึง52%นั่นเป็นที่มาของการเปลี่ยนงานเพื่ออัพเงินเดือนแล้วต้องย้ายสักกี่ที่กันละ่ะถึงจพะพอแล้วทําไมอีกหลายคนถึงยังไม่ยอมเปลี่ยนงานเหตุผลอันดับหนึ่งก็เพราะยังหางานใหม่ไม่ได้มากถึง18% กี่ครั้งแล้วที่เราต้องทนทำงานแลกกับค่าตอบแทนอันน้อยนิดเพื่อทำให้บริษัทของคนอื่นเติบโตโดยไม่รู้ว่าต้องทำงานไปสักกี่ปีกว่าจะประสบความสำเร็จได้เป็นผู้บริหารยังไม่นับรวมปัญหาภายในองค์กรทั้งจากเพื่อนร่วมงานที่แข่งขันกันตลอดเวลาความกดดันจากหัวหน้ารวมถึงระบบงานที่ไม่เป็นธรรมซึ่งไม่สามารถสร้างความเติบโตให้กับพนักงานได้ซ้ำร้าย คุณอาจถูกเลิกจ้างแบบไม่ทันตั้งตัวในขณะที่ชีวิตงานก็ยังไม่ลงตัวสิ่งสำคัญในการแก้ปัญหาชีวิตก็คือต้องเริ่มต้นจากความคิดของตัวเองแล้ววิธีไหนละ่ะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเปลี่ยนแปลงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ธุรกิจเครือข่ายหนึ่งในวิธีเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตให้ดีกว่าเดิม แต่หลายคนยังสงสัยว่าทําได้จริงหรือหลอกลวงผมทําธุรกิจเครือข่ายมาทั้งหมด16ปีกับบริษัทจากประเทศสหรัฐอเมริกาและสามารถประสบความสำเร็จมีรายได้มากกว่า1ล้านบาทต่อเดือนถึง3บริษัทด้วยกันและค้นพบว่าธุรกิจเครือข่ายมีศักยภาพสูงมากในการที่จะยกระดับความสําเร็จของผู้คนและทําให้คนเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้จริงแต่ปัญหาที่คุณต้องเจอไม่ว่าทํางานมานานแค่ไหนแล้วก็ตามก็คือเงินเดือนไม่พอใช้นั่นเอง แม้ว่าจะมีอาชีพที่เงินดีที่สุดอย่างแพทย์ทันตแพทย์และเภสัชกรแต่ก็ต้องยอมรับว่าอาชีพเหล่านี้ช่างน้อยคนเหลือเกินที่จะได้ทำทำไมงานถึงหายากทำไมทำงานหนักถึงไม่รวยสักทีทำไมชีวิตเราถึงไม่ประสบความสำเร็จไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นนักศึกษาบัณฑิตจบใหม่หรือวัยทำงานที่ประสบการณ์หลายปี เชื่อว่าคำถามเหล่านี้ต้องเคยเกิดขึ้นกับคุณและนั่นเป็นเพราะอะไร400,000คนคือจำนวนเฉลี่ยของนักศึกษาปริญญาตรีที่จบใหม่ในแต่ละปีแต่รู้ไหมว่าในจำนวนนี้มีหนึ่งในสคนต้องตกงานอันเนื่องมาจากผลพวงจากเศรษฐกิจไทยที่ชะลอตัวทาให้หนายจ้างชะลอการจ้างแรงงานใหม่ตามไปด้วยนี่ยังไม่นับรวมองค์กรที่ต้องการคนมีประสบการณ์มากกว่าเด็กจบใหม่ ยิ่งตอกย้ำปัญหาการว่างงานที่สะสมอยู่แล้วจากปีก่อนๆผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาแรงงานได้ให้คำแนะนำว่าคนว่างงานควรศึกษาต่อหรือเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติมเพื่อให้ทำงานได้หลากหลายขึ้นกว่าจะเรียนจบใช้เงินก็เยอะแล้วแล้วยังต้องมาแย่งงานกับคนเป็นแสนแถมยังต้องเรียนต่ออีกถ้ามีเงินเรียนก็ดีไปแต่คนส่วนใหญ่ไม่มีแล้วจะทำยังไงสมมติว่า คุณคือ3ามในสี่คนที่โชคดีสามารถหางานทำได้แต่ปัญหาที่คุณต้องเจอไม่ว่าทำงานมานานแค่ไหนแล้วก็ตามก็คือเงินเดือนไม่พอใช้นั่นเองแม้ว่าจะมีอาชีพที่เงินดีที่สุดอย่างแพทย์ทันตแพทย์และเภสัชกรแต่ก็ต้องยอมรับว่าอาชีพเหล่านี้ช่างน้อยคนเหลือเกินที่จะได้ทาจากผลสารวจเหตุผลที่ลูกจ้างอยากเปลี่ยนงานมากที่สุดก็คือไม่พอใจกับเงินเดือนมากถึง 52%นั่นเป็นที่มาของการเปลี่ยนงานเพื่ออัพเงินเดือนแล้วต้องย้ายสักกี่ที่กันล่ะถึงจะพอแล้วทำไมอีกหลายคนถึงยังไม่ยอมเปลี่ยนงานเหตุผลอันดับหนึ่งก็เพราะยังหางานใหม่ไม่ได้มากถึง18%กี่ครั้งแล้วที่เราต้องทนทำงานแลกกับค่าตอบแทนอันน้อยนิดเพื่อทำให้บริษัทของคนอื่นเติบโตโดยไม่รู้ว่าต้องทำงานไปสักกี่ปี กว่าจะประสบความสำเร็จได้เป็นผู้บริหารยังไม่นับรวมปัญหาภายในองค์กรทั้งจากเพื่อนร่วมงานที่แข่งขันกันตลอดเวลาความกดดันจากหัวหน้ารวมถึงระบบงานที่ไม่เป็นธรรมซึ่งไม่สามารถสร้างความเติบโตให้กับพนักงานได้ซ้ำร้ายคุณอาจถูกเลิกจ้างแบบไม่ทันตั้งตัวในขณะที่ชีวิตงานก็ยังไม่ลงตัวถ้าเกิดคนที่เรารัก จำเป็นต้องใช้เงินขึ้นมาค่าเทอมลูกพ่อแม่ป่วยภาระหนี้สินรวมทั้งค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในครอบครัวคุณจะทำยังไงทั้งหมดนี้เราไม่ได้ว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนนั้นไม่ดีเพียงแต่ชีวิตเราต้องมีแผนสองเพื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไว้เสมอและวิธีนั้นต้องนำคุณไปสู่ความสำเร็จและชีวิตที่ดีกว่าได้ด้วย สิ่งสำคัญในการแก้ปัญหาชีวิตก็คือต้องเริ่มต้นจากความคิดของตัวเองแล้ววิธีไหนละ่ะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเปลี่ยนแปลงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ธุรกิจเครือข่ายหนึ่งในวิธีเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตให้ดีกว่าเดิมแต่หลายคนยังสงสัยว่าทำได้จริงหรือหลอกลวง ผมทำธุรกิจเครือข่ายมาทั้งหมด16ปีกับบริษัทจากประเทศสหรัฐอเมริกาและสามารถประสบความสำเร็จมีรายได้มากกว่า1ล้านบาทต่อเดือนถึง3บริษัทด้วยกันและค้นพบว่าธุรกิจเครือข่ายมีศักยภาพสูงมากในการที่จะยกระดับความสำเร็จของผู้คนและทำให้คนเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้จริงทำไมบางคนสำเร็จแต่อีกคนล้มเหลวเพราะบริษัทที่คุณเลือก มีนโยบายบางเรื่องที่ไม่เอื้อต่อความสำเร็จระยะยาวของคุณครับแน่ใจได้อย่างไรว่าทำ success more แล้วจะสำเร็จการที่ได้มีโอกาสเรียนรู้และลงมือทำเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนธุรกิจเครือข่ายจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีความเข้าใจธุรกิจเพื่อสร้างโครงสร้างที่เหมาะสมในการทำให้ธุรกิจสามารถเติบโตแล้วมีระบบบริหารจัดการที่เรียกว่า success network ซึ่งมุ่งเน้นให้องค์กรและนักธุรกิจสามารถสร้างกันเติบโต และรักษาความสําเร็จได้อย่างยั่งยืนบริษัทมีปัจจัยที่เรียกว่า3ต้องต้องที่1เนี่ยเจ้าของและผู้บริหารเป็นบุคคลคนเดียวกันสามารถพูดคุยเพื่อแก้ปัญหาต่างๆด้วยความจริงใจพร้อมกับการดูแลปัจจัยธุรกิจเพื่อดําเนินธุรกิจให้เติบโตไปอย่างต่อเนื่องต้องที่2มีสินค้าที่หลากหลายคุ้มค่าเงินสามารถรองรับความต้องการของผู้บริโภคที่หลากหลายได้อีกทั้งมีสาขาการให้บริการที่ กระจายครอบคลุ่มทั่วประเทศต้องที่3นะครับมีระบบบริหารจัดการและการพัฒนาคนที่เป็นเลิศเพื่อทรัพย์สนมอเป็นที่รับรู้ในกลุ่มของผู้บริโภคในตลาดการมี3ต้องนั้นสนับสนุนให้นักธุรกิจสามารถเติบโตได้และจากประสบการณ์กว่า10ปีในการบริหารบริษัทและพัฒนาบุคลากรของคุณนปกฤกตนิติเลิศวิจิตจึงตอกย้ำความมั่นใจว่า คุณสามารถได้ความมั่นคงควบคู่กับ success m o r e ครับ success m o r e คือธุรกิจที่ทุกคนทำได้จริงหรือที่นี่เรามุ่งเน้นจับไปที่จุดประเด็นสำคัญนั่นคือการพัฒนาคนเป็นหลักโดยมีทั้งหมด25คอร์สการเรียนรู้เพื่อยกระดับดําเนินการภายใต้ success mall leadership academy ทุกๆเรื่องที่เรียนไม่จำเป็นต้องใช้ในการทำธุรกิจเครือข่ายเท่านั้นคุณสามารถเอาไปใช้ในการทำชีวิตประจำวันของคุณให้เติบโตได้จึงกล้ายืนยันว่าที่นี่ success mall คุณจะเป็นใครก็ได้ถ้าเข้ามาอยู่เรามีระบบพัฒนาที่สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้แล้วรายได้มาจากไหนรายได้ของซัเซสมอลมาจากการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่แข็งแกร่งเพื่อพาทีมไปสู่เป้าหมายสิ่งสำคัญที่จะทำให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เราจึงมีผลิตภัณฑ์ครอบคลุมทุกความต้องการของผู้บริโภคผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ซัเซสมอลด้วยตัวผมเองในชีวิตประจำวันจึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของซัเซสมอลเนี่ยครับมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยม มีนวัตกรรมที่โดดเด่นเพื่อสร้างเครือข่ายของผู้บริโภคได้อย่างแท้จริงครับด้วยประสบการณ์ของประธานผู้ก่อตั้งหมอเศรษฐีจึงมั่นใจว่าทั้งหมดที่เราเรียนรู้จะสามารถกันกรองมาให้เป็นเวทีแห่งความยั่งยืนของความสำเร็จที่ทุกท่านสามารถฝากชีวิตไว้ได้อย่างแน่นอนครับหากข้อมูลทั้งหมดทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นนั่นแปลว่าคุณมาถูกทางแล้วแต่เพราะอะไรความตื่นเต้นถึงส่งผลกับความสำเร็จของคุณ เมื่อเกิดไฟไหม้บางคนสามารถยกทีวีตู้เย็นตัวใหญ่ๆได้แต่พอไฟดับกลับไม่มีแรงยกกลับเข้าบ้านคุณอาจเคยได้ยินเรื่องแบบนี้แต่สงสัยไม่ว่าเป็นเพราะอะไรความตื่นเต้นทําให้ร่างกายมนุษย์หลั่งสารแะดดีลีนออกมาซึ่งเป็นสารที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของร่างกายมนุษย์เราในระยะเวลาอันรวดเร็วนอกจากนี้ความตื่นเต้นยังส่งผลต่อความคิดความจําและพลังดังนั้นความตื่นเต้นจึงก่อให้เกิดผลลัพธ์ แตกต่างกันในธุรกิจเครือข่ายก็เช่นเดียวกันกลุ่มที่เติบโตนะครับคือกลุ่มที่มีความตื่นเต้นสูงแต่กลุ่มที่นะครับขาดความตื่นเต้นก็จะขาดพลังในท้ายที่สุดก็เป็นกลุ่มที่ไม่ประสบความสำเร็จครับวันนี้เราจึงทําการทดลองในห้องปิดด้วยการทดสอบวัดความตื่นเต้นของธุรกิจ success mall กับคนที่ไม่เคยฟังมาก่อนเพื่อให้เห็นถึงระดับความตื่นเต้นเมื่อได้รับข้อมูลจาก success mall โดยวัดความตื่นเต้นจากอัตราการเต้นของหัวใจ ซึ่งโดยปกติแล้วคนเราจะมีอัตราเต้นเฉลี่ย60-80ครั้งต่อนอาทีโดยในครั้งนี้คุณนพกริจนิธิเลิศวิจิตกรรมการผู้จัดการธุรกิจซั e เซสม l l และนักบริหารนักพัฒนาลงทุนเข้าร่วมทดสอบด้วยตัวเองวันนี้เนี่ยทุกท่านจะได้พบกับสิ่งที่ เป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราอย่างแน่นอนแค่เริ่มตน้นอัตราการเต้นของหัวใจพูดทดลองก็เพิ่มขึ้นมาแล้วต้องติดตามกันต่อว่าธุรกิจสัก c e เซสแนลจะสร้างความตื่นเต้นได้แค่ไหนทั้งมเติครับ คนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้เนี่ยก็รู้แล้วแต่ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนทุกๆท่านข้อเท็จจริงก็คือคนส่วนน้อยเท่านั้นที่ประสบความสําเร็จได้อย่างแท้จริงถ้าเราเลือกใช้เครื่องมือกันเป็นลูกจ้างสามารถทําให้เราได้เพียงดําลงชีวิตเพราะเงินเดือนที่ได้แต่ละเดือนและเงินเดือนที่ปรับขึ้นแต่ละปีมันเป็นการขึ้นที่จํากัดจะเห็นได้ว่าระดับความตื่นเต้นของผู้ทดลองเพิ่มขึ้นหลังจากได้ฟังข้อมูลจาก success mall เราลองไปฟังความรู้สึกจากคู่เข้าทดลองกันดีกว่าว่า รู้สึกยากไรกันบ้างคิดว่าเป็นไปไม่ได้ครับแต่พอฟังวิยากรแล้วแบบเฮ้ยเป็นไปได้ครับจะบอกว่าคนที่ไม่ได้มาฟังในวันนี้ก็พลาดมากๆเลยค่ะในความคิดผมผมคือดีนะครับดีจะแนะนําให้กับเพื่อนๆแล้วก็พี่น้องๆมาทดลองในด้านนี้บ้างครับประทับใจมากๆาค่ะประทับใจทุกเรื่องทุกข้อมูลคือฟังแล้วมันไม่น่าเบื่อเลยจริงๆอะค่ะนี่เป็นสิ่งยืนยันได้ว่า u c c e s s more คือตัวจริงของธุรกิจเครือข่าย ทุกคนที่เข้ามาสามารถเปลี่ยนชีวิตจากคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้นำและเป็นเจ้าของชีวิตที่มีความสุขและความสำเร็จได้จริงทั้งหมดนี้คุณไม่ต้องเชื่อก็ได้จนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเองคุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีกว่าเดิมหรือไม่ติดต่อหานักธุรกิจ SUCCESS m มอพร้อมพิสูจน์ความสำเร็จตั้งแต่วันนี้